สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตร2ตัวเนาะ ในงวดล่าสุดนี่สูตร3ตัวก็เข้านะครับสูตร2ตัวก็เข้านะครับเนาะอ่ะถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็รอติดตามในชุดสรุปเนาะนะครับก็มีชุดสรุปให้ดูนะครับแต่ในงวดที่แล้วนี่สรุปไม่เข้านะครับเนาะ เข้ามา2งวดติดแล้วเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะวันพุธก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสูตรนี้ด้วยนะ สูตรนี้เข้ามา3งวดติดก็มาหลุดซะแล้วนะครับเนาะนี่แหละสูตรหวยก็มีเข้ามีหลุดนะมันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะเด่น2เด่น3นะครับแต่เสียดายในหลัก10ไม่มานะครับเนาะอ่ะก็ตามกันต่อเนาะสูตร2 0 2 1 2 2นะครับมาตามใน3สูตรแล้วกันนะครับเนาะนะฮะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาเริ่มต้นจากในสูตร20กันก่อนนะครับนี่สูตรนี้นะฮะ ผลที่ออกเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ 2532นี่นะพศเกิดผมพอดีนะฮะมาดูในสูตรนะครับสูตรนี้ เป็นสูตร6ชุดนะผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน3 3 6 2 5 3 2 3 6 2 5 3 2นะครับสูตรนี้หาในหลัก10เนาะนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่5กับ7หลักหมื่นคูณ3กับ5นะครับแล้วก็หลักพันคูณ9หลักร้อยคูณ7นะฮะหลัก10คูณด้วย5 3 5เป็น15นะครับ7 3เป็น21นะครับ6คูณ3 6 6 3นี่ก็จะได้ที่ได้18นะครับ6 5 30นะครับ9 2เป็น18 7 5 35นะครับ3 5เป็น15 5บวก5เป็น10นะฮะก็จะเป็นในที่ใน8บวกกับ8เป็น16 6บวกกับ1เป็น7 7บวกกับ5เป็น12นะฮะส่วนบอกลดแต้มไปก็จะเป็น1ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลัก10คูณ5กับ9นะครับหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่6 3 5เป็น15 3 9เป็น27 6 2เป็น12 5บวกกันกับ7เป็น12 2บวกกับ2เป็น4นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น5แล้วก็6 4 5 6นะฮะ และแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็จะได้นะครับในที่1กับ2ในหลัก10หลักหน่วยเป็น4 5 6เนาะก็ในงวดที่แล้วนะครับมันไม่เข้าเลขเด่นในหลักหน่วยก็ มาบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะหลายๆสูตรเนี่ยหลักหน่วยนะครับมักมาเลขเด่นนะครับจับคู่นะใครจับไม่เป็นก็จะเป็นในที่ใน1 1 4 1 5 1 6 2 4 2 5นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน26นะครับสำหรับในสูตร20ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นนะฮะสำหรับในสูตร21แล้วก็22นี่ใช้มายาวนานมากๆเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสูตร21นะครับเข้าไหมเนี่ยนะผลออก3 6 2 5 3 2ก็ยังมาใน เข้าอยู่นะ นะ25เนาะ เข้าอยู่ตัวนี้สูตรนี้นะฮะมาดูในสูตรนี้นะฮะล่าสุดจะได้เลขไหนนะครับวิธีการคำนวณผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะไปในที่ใน3 6 2 5 3 2นะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ก่อนเด้อนะฮะก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะหรือใครอยากตามสูตรนี้ ซื้อไปนะฮะเผื่อขอให้มันเข้าอีกแล้วกันนะครับ ก็หลักหมื่นเนาะหลัก10หลักหน่วยนะครับ6 9เป็น54เด้อนะฮะ32เป็น6 2 2เป็น4นะครับก็4บวกกันกับ6เป็น0เหลือ4นะฮะก็เพิ่มแต้มไปเป็น5เลขหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนนะครับ39เป็น27นะก็นำ7ตัวนี้ไปเพิ่มแต้มนะครับแต้มหนึ่งนะลดมา2แต้มนะครับก็ได้แล้วนะฮะสลับในสูตร21นะงวดที่แล้วเข้าเนาะในรอบนี้ก็จะเป็นอีกที่ใน4กับ5นะครับในหลัก10หลักหน่วยเป็น5 6 7 8นะครับสำหรับในสูตร21นะแต่ที่แน่เน้น5 6 7 8แล้วกันนะครับหรือจะไปดูอีกสูตรหนึ่งนะสูตร22นะครับเนาะก็ในงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ ไม่เข้าเลยเนาะหลักหน่วยปกติมันจะมาสักตัวหนึ่งนะแต่รอบนี้มันไม่มาสักตัวเลยนะครับเนาะมาดูในล่าสุดนะครับเนาะในสูตร22เนาะ งวดที่แล้วเลขเด่นก็ไม่มาเจาะก็ไม่เข้านะครับเนาะ งวดนี้นะครับจะเป็นยังไงก็จะได้เลขไหนก็หวังว่ามันจะชนกันเนาะ นะครับชนกันในสูตรเมื่อกี้นะมันก็มีโอกาสที่จะมาเยอะอยู่32นะครับ หาในที่ในหลัก10นะครับแล้วก็จะนำนะครับในหลักแสนคูณ8นะครับหลักหมื่นคูณ9หลักหน่วยคูณ3นะครับ38เป็น24นะฮะ6 9 54นะครับเนาะแล้วก็จะเป็น32เป็น6ก็4กับ6บวกกันเป็น0นะครับเหลือ4เลขเดียวนะตัวเดียวก็เพิ่มแต้มไปเป็น5ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสน นะครับแล้วก็ในหลักพัน หลักหน่วย นะครับ33เป็น9นะครับ72เป็น14นะครับ82เป็น16นะฮะก็4บวก6เป็น0เหลือ9นะครับลดแต้มเป็น9 8 7 6นะก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ล่าสุดนะครับหลัก10ก็จะเป็นในที่ใน4กับ5นะครับหลัก10หลักหน่วยเป็น9 8 7 6เนี่ยครับซึ่งทั้ง2สูตรนี้นะครับมีชนกันไหมชนกันหลักหน่วยนะครับชนกันในที่ใน6 7 8นี่6 7 8 6 7 8อ่ะหลัก10เหมือนกันเลยเนาะ นะฮะ ซึ่งมันให้มาเหมือนกันนี่มันโอกาสเข้ามันมีน้อยเนาะ ถ้าหลัก10เหมือนกันด้วยเนาะแต่ก็ไม่แน่หรอกนะนี่นะหรือจะซื้อเน้นๆ4 6 4 7 4 8ก็ได้นะครับลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวจับคู่ให้แล้วกันนะใครจับไม่เป็นจับว่าเป็นนะครับสำหรับในสูตร นี่นะฮะสูตร2 1เนี่ยครับก็จะได้ในที่ใน4 4 5 4 6 4 7แล้วก็4 8 5 5 5 6 5 7แล้วก็58นะครับสำหรับในสูตรแรกนะครับสูตรที่2นะครับสูตร2 2นะครับก็จะเป็นนะฮะในที่4 9 4 8 4 7แล้วก็4 6 5 9 5 8 5 7แล้วก็5 6นะครับ อาจจะเป็นสูตร2 1หรือเป็น2 2ที่จะมานะครับก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับซึ่งถ้าไปดูในสถิติล่าสุดที่มันชนกัน3ตัว หลักหน่วยชนกัน3ตัวล่าสุด6 3 4 5 3 4 5 6 5 5 6 7เนี่ยล่าสุดเนี่ยหลักหน่วยชนกันในที่ใน5 6 7เนี่ยมันชนกัน3ตัวแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเข้าเยอะนะครับโดยเฉพาะในเลขเด่นเนี่ยนะครับถ้ามันมา3ตัวแบบนี้ แต่แล้วแต่บางงวดนะครับเนาะซึ่งอันนี้มันหลัก10ไม่เหมือนกันนะครับเนาะ แต่ล่าสุดหลัก10มันเหมือนกันเนาะนะฮะก็ นี่แหละนะครับก็ขอให้ถูกอีกโชคดีเข้ากันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะเนาะสูตร2ตัวนะในงวดนี้ก็มีสูตร3ตัวเข้าด้วยเนาะนะครับยังไงก็นะครับรอชุดสรุปแล้วกันนะใครถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในชุดสรุปแล้วกันนะครับหรือจะเนี่ยซื้อตาม2สูตรนี้เลยนะครับหลัก10ก็เหมือนกันหลักหน่วยก็เหมือนกัน3ตัวนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ